I'm out. Everything, everything, anything that you want to. Come on now.
วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง CONTINUOUS VARIABLE CONTINUOUS VARIABLE เนี่ยเป็นข้อมูลที่เราเก็บจากการชั่งตวงหรือว่าวัดนะครับเป็นการ measure ซึ่งข้อมูลเนี่ยจะละเอียดแค่ไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับความละเอียดของเครื่องมือที่เราใช้นะครับ เช่นเครื่องชั่งที่เราใช้ละเอียดแค่ไหน สมมติว่าเราจะชงชานะครับ การชงชาเนี่ยก็ต้องมีการชั่งใบชาใช่ไหมครับ ปกติว่าชงชาเนี่ยอาจจะใช้ใบชาประมาณ 3 กรัม ทีนี้ถ้าเรามีเครื่องชั่งซึ่งไม่ละเอียดมากเนี่ยก็ชั่งมาอาจจะได้ 3 กรัม อาจจะบวกลบนิดหน่อย เครื่องก็บอกเราไม่ได้ก็บอกแค่ 3 แต่จริงๆแล้วปริมาณชาใบชาที่เราหยิบเนี่ย นะครับ ถ้าเรามีเครื่องชั่งที่ละเอียดกว่านั้นเราอาจจะเห็นว่าเป็นตัวเลขอื่น เครื่องชั่งที่ไม่ดีมากอาจจะตอบว่าอันนี้มัน 3 กรัม แต่พอเรามาใช้เครื่องชั่งที่มันดีกว่าเดิมนะครับ ละเอียดกว่าเดิม เราอาจจะพบว่ามันเป็น 3.027 กรัม นะครับ เพราะว่าตัวเลขที่เปลี่ยนเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่าใบชาน้ำหนักมันเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเครื่องชั่งที่ละเอียดขึ้น ก็สามารถทำให้เราชั่ง น้ำหนักที่ถูกต้องได้มากขึ้น หรือสมมติเรามีเครื่องชั่งที่ละเอียดกว่านั้นอีกนะครับ มันก็อาจจะกลายเป็น 3.02686300529 อะไรอย่างนี้นะครับ กรัม จะเห็นว่าข้อมูลของมันเนี่ย ไม่ได้มีนะครับ ไม่ได้มีว่าจุดสิ้นสุดตรงไหน เป็นข้อมูลเนี่ยเป็นค่าอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งก็ได้ อันนี้คือ CONTINUOUS VARIABLE เพราะว่าเราชั่งมาเราตวงมาเราวัดมานะครับ ค่าเป็นอะไรก็คือค่าค่านั้น ซึ่งอันนี้นะครับจะแตกต่างจาก discrete variable ถ้าเราจำกันได้ discrete variable คือ variable ที่มาจากการนับนะครับ นี่ทวนนะครับ discrete variable ก็จะมาจากการนับนะครับ นับก็จะเป็นเลขอะไรครับ 0 1 2 3 ก็เป็นเลขจำนวนนับไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีประเด็นหนึ่งซึ่งคนบางคนที่เราไม่ระวังนะครับ เพราะว่าปกติในการเรียน เราก็มักจะเรียนเรื่อง discrete variable มาก่อน แล้วเราก็มาเรียนเรื่อง continuous variable คราวนี้มันจะมีจุดหนึ่งซึ่งคนมักจะพลาดกันบ่อยๆก็มาคุยกันเลยดีกว่านะครับ จุดนี้คือว่า ความที่ discrete variable เนี่ยเวลา จำนวนเป็นจำนวนนับ ดังนั้นเนี่ยสมมติว่าเราบอกว่าอะไรที่มันมากกว่า2เนี่ย จำนวนถัดไปที่มากกว่า 2 คือ 3 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าอะไรที่แบบมากกว่า 2 ก็คือต้องเป็น 3 เพราะฉะนั้นคำว่ามากกว่า2เนี่ยมีค่าเท่ากับคำว่า 3 เป็นต้นไปนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ discrete variable คำว่า มากกว่า 2 กับอย่างน้อย 3 2 อันนี้เนี่ย equivalent กันเลยนะครับ คือเหมือนกันเลย เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเรามาเขียนเส้นจำนวน นะครับ สมมติเราเริ่มจาก 0 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้มาดูว่ามากกว่า 2 คืออะไรบ้าง มากกว่า 2 เนี่ย มาดูอันแรกเลย 0 ไม่มากกว่า 2 1 ไม่มากกว่า 2 2 ไม่มากกว่า 2 3 มากกว่า 2 4 มากกว่า 2 5 มากกว่า 2 ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่ามากกว่า 2 เนี่ยก็คือจะเห็นว่า นะครับค่าที่เราพูดถึงค่า x ที่เราพูดถึงกันมากกว่า 2 ก็คือค่าจาก 3 เป็นต้นไป ซึ่งคำว่าอย่างน้อย 3 นะครับ คราวนี้มาดูอย่างน้อย 3 อย่างน้อย 3 เนี่ย 0 ไม่ใช่ 1 ไม่ 2 ไม่ อย่างน้อย 3 3 ใช่ จะเห็นว่ามากกว่า 2 กับอย่างน้อย 3 เนี่ย คือสิ่งเดียวกันเลย ถูกไหมครับ มากกว่า 2 กับอย่างน้อย 3 คือสิ่งเดียวกันเลย อันนี้คือ discrete variable แต่ถ้า continuous variable มันจะไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะครับ เราจะเปรียบเทียบคำว่ามากกว่า 2 กับคำว่าอย่างน้อย 3 ก็ลองเขียนเส้นจำนวนดู จาก 0 1 นะครับก็เขียนเส้นจำนวนนะครับจาก 0 1 2 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้คำว่ามากกว่า 2 คืออะไร อันนี้มาดูกันนิดหนึ่งนะครับว่ามากกว่า 2 เนี่ย มากกว่า 2 คือ 2 ไม่ได้ แต่เลย 2 มานิดเดียวก็นับแล้ว ดังนั้นเนี่ยคำว่ามากกว่า 2 เนี่ย ก็คือแค่ไม่รวม 2 แต่เลย 2 มาน้อยมากๆ เช่น 2.0000000 ไปแบบมหาศาลเลยไปพันล้านตัวแล้วก็ 1 อันนี้ก็ถือว่ามากกว่า 2 แล้วนะครับ ดังนั้นเราก็คือเริ่มจาก 2 แหละแต่ไม่รวม 2 คราวนี้คำว่าอย่างน้อย 3 อย่างน้อย 3 เนี่ยคือ 3 ก็นับ หรือว่ามากกว่า 3 ขึ้นไปก็นับนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าอย่างน้อย 3 เนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่ 3 เลย เราก็จะเห็นนะครับว่า 2สิ่งนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นว่ามันจะมีตัวเลขซึ่งมากกว่า 2 นะครับ ถูกต้องตามเงื่อนไขมากกว่า 2 แต่ว่าไม่ใช่อย่างน้อย 3 ก็คือมีจำนวนตัวเลขมหาศาลเลย ก็คือจะมีจำนวนตัวเลข infinite ค่าเลยนะครับ ที่ว่ามันมากกว่า 2 แต่ว่ามันไม่ได้อย่างน้อย 3 นะครับ ก็คือเราดูโซนนี้ จะเห็นว่าตัวเลขในโซนนี้เนี่ย สมมติว่ามีเลข 2.7 2.7 เนี่ยมากกว่า 2 แต่ว่าไม่ใช่อย่างน้อย 3 ดังนั้น 2 อันนี้ไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากัน เราก็ต้องระวังสิ่งนี้ไปด้วยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าระหว่างไอ้ตรงนี้เนี่ย มันมีได้ infinite ค่าเลยนะครับ ตัวเนี้ยระหว่าง 2 ถึง 3 เนี่ย มากกว่า 2 น้อยกว่า 3 มี infinite ค่า เพราะอะไรครับ 2.1 ก็ได้ 2.0078 2.0564 ก็มีจำนวนนะครับ pattern infinite pattern เพราะว่าเป็นค่าอะไรก็ได้ระหว่าง 2 ค่านี้ คราวนี้พอเราเก็บข้อมูลโดยการชั่งตวงวัดนะครับ เรามีข้อมูลแล้ว เราจะคำนวณหา probability ของ พวกตัวแปรที่เป็น continuous variable ได้ยังไง เดี๋ยวลองมาดูนิดหนึ่ง จุดนี้มันจะมีจุดซึ่งแนวคิดมันจะต่างจากเดิมพอควรเลย แล้วก็ลองทำความเข้าใจตามไปนะครับ เดี๋ยวมาทวนนิดนึงนะครับ discrete variable ที่เราเคยคุยกันมาแล้ว ก็สมมุติว่าเรามีเหรียญอยู่ 2 เหรียญ แล้วเราโยนนะครับ แล้วเราก็ define ตัวแปร x ว่า variable x ว่าเป็นจำนวนหัวที่เกิดขึ้น นะครับ ก็ถ้าเราจำกันได้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย แล้วก็สามารถจะนะครับ list ได้ว่าการมีเหรียญ2เหรียญจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง แล้วก็ค่า x จะเป็นค่าอะไรได้บ้าง ที่เราเคยคุยกันมาเรื่อง discrete variable ก็จะเห็นว่า นะครับเราสามารถจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้เวลาโยน2เหรียญเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ 4 แบบ แต่ว่าในแต่ละแบบเนี่ยพอนับจำนวนหัวแล้วก็จะเห็นว่ามันมี 1 แบบที่ทำให้ไม่เกิดหัวเลยนะครับ แล้วก็จะมี 2 แบบที่ทำให้เกิดหัวขึ้น 1 ครั้ง แล้วก็มีอีก 1 แบบที่ทำให้เกิดหัวขึ้น 2 ครั้ง ก็คือค่า x จะเป็นได้ 0 1 2 คราวนี้ถ้าเรามองความน่าจะเป็นของนี้ถ้าเราเคยคุยกันก็คืออันนี้ก็จะกลายเป็นจากลูกศร4หัวนะครับ มีลูกศรเข้ามาอันนี้ก็คือ 1 ใน 4 อันนี้มีลูกศร2อันเข้ามา 2 ใน 4 อันนี้มีลูกศรเข้ามา1อันก็จะกลายเป็น 1 ใน 4 นะครับ อันนี้คือ probability ของ discrete variable เราก็สามารถจะรู้เลยว่าอ๋อโอกาสการเกิดการที่ x จะเป็น0นะมันจะน้อยหน่อย แต่โอกาสการที่ x เป็น 1 ก็จะเยอะหน่อย โอกาสการ x จะเป็น 2 มันก็จะน้อยหน่อยนะครับ เราก็สามารถจะสร้างเป็นไดอะแกรมขึ้นมาได้ นะครับ ถ้าจำได้คือเราจะบอกx เป็น 0 โอกาสเป็นเท่าไหร่นะครับ x เป็น 1 โอกาสเป็นเท่าไหร่ x เป็น 2 โอกาสเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นค่า x แล้วก็เราอาจจะทำเป็นอีกแกนหนึ่งนะครับ แกนนี้จะเป็นแกนของ probability จะเห็นว่า x เป็น0เนี่ย1ส่วน4 x เป็น1 2ส่วน4 x เป็น2ก็เป็น1ส่วน4นะครับ ถ้าจำได้สิ่งนี้เรามีชื่อเรียกนะครับ เราเรียกว่า probability distribution probability distribution มันก็บอกนะครับว่าโอกาสเป็น0โอกาสเป็น1โอกาสเป็น2ใช่ไหมครับว่ามันกระจายตัวยังไง อันนี้สมมติว่าเราจะต้องทายนะครับ การที่เราจะทายว่าค่า x เป็น1เนี่ยโอกาสที่เราจะทายถูกก็จะเยอะกว่าเราทาย x เป็น0หรือว่า x เป็น 2 คราวนี้เรามาดูนะครับว่า continuous variable เราจะทำเหมือนกันได้ไหม จะเห็นว่า continuous variable เนี่ย ค่า x ของเรานะครับ เรามาจากการชั่งตวงวัด อาจจะเป็นน้ำหนักใบชา อาจจะเป็นน้ำหนักคนส่วนสูงอะไรก็ตามเนี่ย มันไม่ได้มีค่าที่แบบเป๊ะๆ มันไม่ได้นับมาว่าต้องเป็นจาก 0 1 2 3 ค่าเป็นอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะมาทำเป็น probability distribution แบบเดิม นะครับ เช่นถ้าเราบอกว่า ครับ เช่นถ้าเราบอกว่าเราจะลองทำเหมือนเดิมได้ไหมนะครับให้แกนหนึ่งเป็นค่า x อีกแกนหนึ่งเป็นค่า probability ถ้าเราพยายามใช้แนวคิดเดิมเนี่ยเราก็จะมาเจอปัญหาว่า มันมีกี่แท่งกันแน่นะครับของ discrete เราเห็นว่ามันมี3แท่งใช่ไหมครับ0 1 2แต่อันนี้เนี่ย เนื่องจากค่ามันมี infinite เลยนะครับมันก็จะมีกี่แท่งล่ะ มันก็จะมี infinite แท่ง ซึ่งจะเห็นว่า มันวาดไม่ได้นะครับ infinite แท่งอย่างนี้จะวาดเป็นแท่งไม่ได้เพราะว่าเราจะคำนวณทีละแท่งไม่ได้เพราะมันมี infinite เลย แน่นอนเวลา continuous เราจินตนาการยากเวลาพูดถึง infinite เนี่ยมันเป็นอะไรที่จินตนาการยาก ชีวิตเราอยู่กับจำนวนนับนะครับมนุษย์เราเกิดมาแล้วก็เป็นตั้งแต่ยุคสมัยโบราณใช่ไหมครับออกไปล่าสัตว์ ได้กี่ตัวแล้วก็จำนวนนับเพราะฉะนั้นจำนวนนับเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเข้าใจได้ง่ายแต่พอมาเป็น continuous แล้วเนี่ย บางทีเราต้องค่อยๆไล่ไปนะครับแล้วดูว่า continuous เนี่ย เมื่อมันเป็น infinite อะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวมาลองไล่แล้วก็ลำดับทำความเข้าใจกันดูนะครับ เอาเริ่มต้นง่ายๆก่อนลองคิดถึงสมมุติว่า เราไปจับฉลากนะครับของขวัญปีใหม่ สมมติเราไปจับฉลากของขวัญปีใหม่นะครับแล้วปรากฏว่า มีฉลาก100ใบแล้วก็ใบที่ถูกรางวัลมีใบเดียว ถามว่าถ้า ฉลากที่ถูกรางวัลมีใบเดียวจาก100ใบเนี่ย ความน่าจะเป็นหรือ probability ที่เราจะถูกรางวัลเป็นเท่าไหร่ครับก็1ใน100ใช่ไหมครับก็คือ1หารด้วย100เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย1หารด้วย100นะครับ ก็คือ 0.01 อยากให้สังเกตนิดนึงนะครับการที่เราหาร100เนี่ย100 0 2ตัวใช่ไหมครับคำตอบมันจะกลายเป็นจุด0 1ตัวละแต่ตัวที่2เนี่ยมันจะกลายเป็น1นะครับ ลองไล่ต่อไปนะครับไล่กันต่อคราวนี้ สมมติฉลากมี1ในพัน 1ในพันสังเกตว่ามี0 3ตัว โอกาสที่เราจะถูกก็คือ0จุดนะครับ0 3ตัวก็0ตัวที่1 0ตัวที่2ตัวที่3ไม่เป็น0ละก็จะกลายเป็น1ก็คือจุด001อันนี้ก็จะเป็นโอกาสถูกรางวัลถ้าฉลากที่ถูกมันมี1ในพัน ลองไล่ต่อไปอีก สมมติว่าฉลากมัน1ในล้าน ล้านก็จะมี0อยู่6ตัวใช่ไหมครับ 0.0 ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5แล้วก็เป็นเลข1อันนี้คือ1ในล้าน คราวนี้สมมติ1ในพันล้าน1ในพันล้านเนี่ยก็จะมี0อยู่9ตัว0อยู่9ตัวนะครับความน่าจะเป็นก็จะกลายเป็น0จุดแล้วก็0ตัวที่1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ ตัวสุดท้ายก็เป็นเลข1อันนี้คือ1ในพันล้าน เห็น pattern ไหมครับ ความน่าจะเป็นเนี่ยเวลาที่มันมีค่า 1 ในสมมุติว่าในจำนวนที่เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโอกาสก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เราคิดอีกทีว่าสมมติว่ามันเป็น 1 ใน infinity 1 ใน infinity เนี่ย ความน่าจะเป็นเท่าไหร่ดีครับ 1 ใน infinity เราจะคิดความน่าจะเป็นยังไงดีครับ infinity จริงๆมันไม่ได้เป็นตัวเลขนะครับแต่สมมติก่อนเพื่อจะได้แบบสมมติให้มันมองว่าเป็นเลข 1 แล้วก็ตามด้วย 0 เนี่ย แบบจำนวนเยอะมากเลย infinite ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่า infinity เนี่ยคือ 1 ตามด้วย 0 infinite ตัวเลยเนี่ยพอเราจะมาเขียนความน่าจะเป็นนะครับ ก็จะกลายเป็น 0 จุด แล้วก็ต้องไล่ไปใช่ไหมครับ 0 กี่ตัวดี 1 2 3 4 5 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มันมี infinite ตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไล่ไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่มีปลายทางสักที ที่จะให้เราจบท้ายด้วย 1 ดังนั้นเนี่ยศูนย์นี้มันจึงต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็น1ใน infinity probability ของมันอะจึงเป็น 0 อันนี้ตอนเจอใหม่ๆจะงงนิดนึงครับว่า 1 ใน infinity probability เป็น 0 เหรอ ถ้าใครที่เคยเรียน calculus ก็อาจจะคุ้นๆบ้าง เคยเรียนเรื่องลิมิตอะไรเงี้ยครับ แต่นี่คือเป็นการยกตัวอย่างว่า 1 ใน 100 นะ มันก็คือจุด01 1 ในพันก็คือจุด001คราวนี้1ในค่าที่เยอะมากๆเลยเนี่ย มันก็คือ0จุดแล้วก็0แล้ว0ไปเยอะมากๆแล้วมันไม่มีวันจบ พอมันไม่มีวันจบ มันก็ไม่มีวันจะไปเจอเลข1นะครับที่เราจะมาปิดขบวนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย probability ของมัน ก็เลยเป็น0ถามว่า เอ๊ะทำไมต้องมาคุยเรื่องนี้กันด้วย เรากำลังคุยเรื่อง continuous variable ทำไมต้องมาคุยถึงเรื่อง probability ของค่า 1 ค่าจะเป็น0นะครับ อันนี้คือสิ่งนะครับที่แตกต่างกันหลักๆเลยคือ เมื่อ x เป็น continuous variable เนี่ย เราจะไม่หา probability ของค่าใดค่าหนึ่ง เพราะค่า 1 ค่าจาก infinite ค่าเนี่ย โอกาสที่ค่าค่านั้นจะเกิดขึ้นมันเป็น0อย่างเช่นสมมุติว่า x เป็นน้ำหนักใบชานะครับ probability ที่ใบชา จะเท่ากับ 3.1 กรัม อันนี้จะตอบเลยว่าเท่ากับ 0 probability ที่ใบชาหนัก 3.1 กรัมเป็น 0 ทำไมเป็น 0 เพราะว่า 3.1 มันเป็นค่า 1 ค่า แต่น้ำหนักใบชาเป็นไปได้ทั้งหมด infinite ค่า ถูกไหมครับ มันเป็นไปได้แบบอะไรก็ได้ infinite ค่า มันลอตเตอรี่1ใบอ่ะ 3.1 เนี่ย เลขเนี้ยมันกับลอตเตอรี่ใบหนึ่ง หรือกับเป็นฉลากใบหนึ่ง แต่ฉลากทั้งหมดที่มีอยู่ในกองเนี่ยมี infinite ใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะหา probability ที่ x จะเป็น 3.1 เป๊ะๆเลย ค่าจะเป็น 0 นะครับ เอ๊ะอย่างนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่า continuous variable เนี่ย ค่าเป็นศูนย์หมดเลยเหรอ ถ้าเอาค่าค่าเดียวนะครับ ถ้า x เป็นค่าค่าเดียวเป็น0แต่ปกติแล้วเนี่ย เวลาเราหาความน่าจะเป็นของ continuous variable เราจะไม่หาค่าค่าเดียวนะครับ เราจะหาเป็น range สำหรับ continuous variable นะครับ เราจะไม่หา probability ที่ x จะเป็นค่า 1 ค่า แต่เราจะหา probability ที่ x อ่ะเป็นค่าซึ่งอยู่ใน range ที่เราระบุ เช่น probability ที่ x มากกว่าเท่ากับ 2 น้อยกว่าเท่ากับ 2.8 จะเห็นว่าเราอยากจะรู้ว่า probability ที่ x จะมีค่าอยู่ใน range นี้นะครับ ระหว่าง 2 ถึง 2.8 เนี่ยเราจะหาแบบนี้สำหรับ continuous variable เราจะไปหาของค่าค่าเดียว เพราะว่า probability ของค่าค่าเดียวเนี่ยเป็น 0 คราวนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเวลาจะหา probability ของ x เนี่ย เราจะหา probability ที่ x จะเป็นค่าอยู่ใน range ที่เราระบุ หรือเป็น range ที่เราต้องการจะหา คำถามคือเราจะหายังไง การจะหาเนี่ย เนื่องจากเราไม่ได้มีกราฟเป็นแท่งๆแบบ discrete แล้ว ของ continuous variable เนี่ย การที่เราจะหา probability เนี่ย เราจะหาโดยการหาพื้นที่ใต้กราฟ การจะหา probability ของ continuous variable นะครับ เราไม่ได้มีกราฟเป็นแท่งๆ เหมือน discrete นะครับ ให้ไปหาแท่งที่ต้องการแล้วก็นับ มันจะต้องหาเป็นช่วงระหว่างค่า 1 ถึงค่า 1 คราวนี้การหาจะหายังไง การหาเนี่ยเราจะใช้วิธีการหาพื้นที่ใต้กราฟ กราฟที่เราจะหาเนี่ย กราฟนั้นเนี่ยนะครับ ฟังก์ชันที่ทำให้เกิดกราฟนั้นเราจะเรียกว่า probability density function probability density function เนี่ย มันจะคล้ายๆกับ discrete นะครับ แต่ว่าแกน y มันไม่ใช่ probability แกน x ก็เป็นค่า x แหละนะครับ continuous ก็ไหลไปเรื่อยๆ แต่ว่าแกน y เนี่ยเราจะเรียกว่า density นะครับ แกน y ไม่ใช่ probability สมมุติเรามี probability density function แล้วหน้าตาฟังก์ชันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จริงๆ ฟังก์ชันหน้าตาแบบไหนก็ได้ เดี๋ยวเราจะได้เจอหลาย ๆ แบบของฟังก์ชันกัน เราจะได้เจอสิ่งที่เรียกว่า normal สิ่งที่เรียกว่า uniform distribution หรือว่า exponential แต่เรียกว่าก็เป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ย ถ้าเราจะหา probability ที่ x จะมีค่าระหว่าง สมมติระหว่าง a ถึง b แล้วกันนะครับ ถ้าเราจะหา probability ที่ x จะอยู่ระหว่าง a ถึง b เนี่ย เราก็ต้องทำการหาพื้นที่ใต้กราฟจาก a ไป b แล้วก็อย่างแรกเราก็ plot ตัว probability density function ออกมานะครับ หรือว่าเรามีฟังก์ชันนี้ พอเรามีแล้วเนี่ย เราก็มาคำนวณหาพื้นที่ใต้กราฟ ระหว่าง a ไปถึง b พื้นที่ใต้กราฟที่เกิดขึ้นก็คือค่า probability นั่นเอง เดี๋ยวเราจะคุยกันถึง probability distribution 3 แบบด้วยกันหลักๆนะครับ ก็คือว่าแบบที่เรียกว่า normal distribution หรือว่าที่เราจะคุ้นๆกับคำว่าเป็นระฆังคว่ำหรือว่าแบบ uniform distribution ก็คือว่า uniform คือเท่ากัน ก็คือเป็นลักษณะของเป็นกล่องสี่เหลี่ยม หรือว่าเป็น exponential ก็คือก็จะ drop ลงมาเร็วๆนะครับ คล้ายๆกับ slider อะไรอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะคุยกันในรายละเอียดของสิ่งเหล่านี้นะครับใน EP ถัดไป คราวนี้เรามาดูตัวอย่าง สมมติเราสุ่มคนขึ้นมา 1 คนจากโรงเรียน แล้วเราอยากจะหา probability ที่ความสูงของคนคนนี้น้อยกว่าหรือเท่ากับ 170 เซนติเมตร จะเห็นว่าเราไม่ได้หาค่าค่าเดียวนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 170 ก็คือว่าจาก 170 ลงมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นเราก็มีเป็นระยะเป็น range ที่เราระบุ คราวนี้ถ้าเราเขียน notation ที่เราเขียนจะเป็นว่าเราต้องการจะหา p ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 170 จริงๆ ถ้าดูอย่างนี้ก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ มันก็เหมือนกับ ดูอย่างนี้มันอาจจะสับสนนะครับ เพราะว่าเราอาจจะดูเร็วๆ อาจจะคิดว่าเป็นการเท่ากับ แต่ถ้าเราคุยกันว่า continuous variable เราไม่หาเท่ากับค่า 1 ค่า เพราะว่ามันจะเป็น0จริงๆจริงๆข้อนี้เนี่ยมันก็เป็น range นั่นแหละ ดังนั้นสามารถจะเขียนใหม่นะครับ ถ้าเราเขียนใหม่เราจะเห็นว่ามันคือ p ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 170 แล้ว x ก็มากกว่าหรือเท่ากับลบ infinity นะครับ ถ้าเขียนอย่างนี้ก็จะเห็น range ใช่ไหมครับ ว่าจากลบ infinity มาถึง 170 ก็คือเป็น range ไม่ได้เป็นค่าค่าเดียว จะหายังไงเหมือนเดิมนะครับ เราต้องหาจากพื้นที่ใต้กราฟ จะหายังไงกับพื้นที่ใต้กราฟการคำนวณจริงๆ เดี๋ยวจะตามมา แต่ว่ามองภาพรวมก่อนว่า เราต้องการสิ่งที่เรียกว่า probability density function เป็นฟังก์ชันซึ่งพื้นที่ใต้กราฟจะเป็นตัวระบุถึงความน่าจะเป็น ดังนั้นนะครับ สมมุติว่าความสูงโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ความสูงจะมี probability density function ของความสูงเนี่ยจะเป็นลักษณะของภูเขาอย่างนี้นะครับ หรือว่าเป็นระฆัง ดังนั้นเนี่ย พอเรามีฟังก์ชันนี้แล้ว เราก็มา define จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดที่เราจะแรเงาหาพื้นที่ใต้กราฟ จุดเริ่มต้นก็คือลบ infinity ก็คือมาจากฝั่งซ้ายสุดเลย แล้วก็จุดสิ้นสุดอยู่ที่สมมติอันนี้คือ 170 ก็สมมติว่า 170 อยู่ตรงนี้นะครับ 170 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาพื้นที่จากลบ infinity มาจนถึง 170 พื้นที่นี้ก็จะคือ probability ที่เราต้องการจะหาครับโอเคนะครับมาดูข้อถัดไป สมมติว่าเราเหมือนเดิมนะครับ สุ่มคนขึ้นมา 1 คน แล้วเราอยากจะหา probability ซึ่งความสูงของคนนี้อยู่ระหว่าง 160 ถึง 163 เซนเห็นว่าเป็นช่วงนะครับ ไม่ได้เป็นค่าค่าเดียว เป็นช่วง ก็คือ p ที่ x จะอยู่ระหว่าง 160 ถึง 163 เหมือนเดิมนะครับ อยากหา probability เราต้องการฟังก์ชันนะครับ probability density function เราต้องการกราฟที่จะหาพื้นที่ใต้กราฟ เราต้องการกราฟกราฟนั้น ความสูงก็จะเป็นกราฟ ที่เป็นระฆังคว่ำเป็นภูเขานะครับขอเรียกว่าภูเขาแล้วกัน ความสูงก็จะเป็นกราฟที่เป็นภูเขา ถ้าเรามีกราฟเสร็จแล้วเราก็ต้องไปหาดูว่าอ่ะ160อยู่ตรงไหน163อยู่ตรงไหน แล้วก็หาพื้นที่ใต้กราฟตั้งแต่ 160 ไปถึง 163 ก็สมมติ 160 อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วสมมติ 163 อยู่ตรงนี้ ถ้าเราหาพื้นที่ตรงนี้ได้ นี่ก็คือคำตอบ นะครับ probability ที่ x อยู่ระหว่าง 160 ถึง 163 มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เราอยากจะหา probability ซึ่งความสูงของคนที่เราสุ่มขึ้นมา มากกว่า 180 เซนนะครับเซนติเมตร คราวนี้เนี่ยเวลาที่เป็นเราลองเขียน notation ก่อน เขียน notation เนี่ย p ที่ x มากกว่า 180 มากกว่า 180 เนี่ย จริงๆ แล้วพอมันเป็น continuous นะครับ มากกว่า 180 จะเห็นว่าถ้าเราจำได้ค่า 1 ค่าไม่ได้มีผลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่ามากกว่า 180 เนี่ย กับมากกว่าเท่ากับ 180 คือสิ่งเดียวกัน สำหรับ continuous นะครับ อันนี้ก็ถามว่าเป็นข้อดีก็ได้ คือเราไม่ต้องระวังไอ้ตรงมากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับ เพราะไอ้ตรงคำว่าเท่ากับเนี่ยมันคือเพิ่มค่าขึ้นมา 1 ค่า จาก infinite ค่า มันไม่ส่งผลกับ ความน่าจะเป็นที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะว่าความน่าจะเป็นของค่า1ค่าเป็น0ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่ามากกว่า 180 กับว่ามากกว่าเท่ากับ 180 มันคือสิ่งเดียวกันสำหรับ continuous สิ่งที่เพิ่มเข้ามา 1 ค่าไม่ได้มีผล ก็ข้อนี้นะครับเราก็สามารถจะเขียนเป็น p เหมือนเดิมนะครับ พื้นที่ใต้กราฟจาก 180 เป็นต้นไป ถึง infinity ก็ถ้าเราหาพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ได้ เราก็จะได้คำตอบที่เราต้องการหานะครับ probability ที่ความสูงที่คนที่เราเลือกมา 1 คนเนี่ยจะมีความสูงมากกว่า 180 เซนเป็นเท่าไหร่ คราวนี้ก็มาถึงข้อใหญ่ใจความคือ พื้นที่ใต้กราฟหาอย่างไร พื้นที่ใต้กราฟหายังไง พื้นที่ใต้กราฟก็ในทางคณิตศาสตร์แล้วเราก็จะหาโดยการทำ integration นะครับ integrate ใครเรียน calculus มาก็จะรู้ว่าหลังจากเรียน differentiation แล้วก็มาเรียน integration integration การหาพื้นที่ใต้กราฟ แต่ถามว่าจริงๆแล้วมีใครอยากจะหาไหมไม่มีใครอยากหาหรอกเพราะว่ามันวุ่นนะครับสมการบางสมการเนี่ยในฟอร์มที่มันยุ่งๆเนี่ยการทำ integration เนี่ยมันเป็นเรื่องที่วุ่นวายมากเลย ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีคนไปทำการ integrate ไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็ทำเป็นตารางก็คือเป็นวิธีที่ 2 ในอดีตที่ผ่านมาคนก็จะเปิดตารางแทนที่จะต้องไป integrate เอง ก็คือมีคนทำการ integrate ไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็มีหน้าที่เปิดตารางหาค่าที่เราต้องการหาพื้นที่ที่เราต้องการจากการดูตารางนะครับ ก็ในยุคปัจจุบันเราก็คงจะไม่ต้องมา เปิดตารางก็ได้นะครับ จริงๆตารางก็มีอยู่หลังหนังสือ แต่ถามว่าถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆคอม เราก็สามารถจะเปิด Excel แล้วก็ใช้ Excel ในการคำนวณหาค่า probability ได้เลยครับ ครับ EP นี้ก็คงจะเท่านี้ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใน EP ถัดไปครับ
Everything, everything, anything that you want.